เคล็ดลับข้าวผัดแหนมเป็นสีเหลืองทองสวยไม่เลี่ยนไม่แฉะ ไปตามๆกันเลยจ้า เริ่มจากหั่นแครอทหัวหอมใหญ่ แหนม มะเขือเทศให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ชามเตรียมไว้ให้พร้อม ตั้งกระทะผัดกระเทียมให้หอม จากนั้นใส่ข้าวหอมมะลิที่แช่เย็นลงไป ข้าวเย็นจะทำให้ผัดแล้วไม่เละไม่แฉะจ้า ตอกไข่ไก่2 ฟอง ตีให้เข้ากัน จากนั้นเทไข่ลงบนข้าวให้ทั่ว แล้วผัดผสมจนข้าวเป็นสีเหลืองไข่ ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ตามด้วยแครอท หัวหอมใหญ่ แหนม มะเขือเทศ และต้นหอม ผัดทุกอย่างให้เข้าที่ พร้อมเสิร์ฟแล้วข้าวผัดแหนม บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวเล็กน้อย จะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น อร่อยเด็ดจริงๆ